โอเคครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนวัสดุปลูกต้นโรสแมรี่กันนะครับ อันนี้สั่งซื้อผ่านเน็ตมา วัสดุที่เขาใช้ก็จะเป็นพวกขุยมะพร้าว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกระถางแล้วก็เปลี่ยนวัสดุปลูกกัน โอเค อันนี้ผมจะใช้เป็นกระถางแบบนี้นะครับ AirPod เรามาประกอบกันกระถางกันก่อน นี่นะครับ น็อตเขาจะให้มาแค่2ตัว แล้วก็ จะยึดแค่ ล่างกับตรงนี้เนาะ เรียบร้อยแล้วครับ วัสดุปลูกที่จะใช้มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกัน จะเป็นหินภูเขาไฟนะครับ ไซส์ใหญ่แล้วก็รองลงมา ธนอนหยิบ vermiculite ให้หน่อย ถุงใหญ่ แล้วก็อันนี้เป็น peat moss vermiculite แล้วก็เพอร์ไลท์นะครับ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็พวกสตาร์เกอร์จี แล้วก็ ตัวนี้เป็นปุ๋ยละลายช้า เราจะใช้แค่นี้ เน้นให้ โป่ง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 หน่อยนะครับ ชื้นแต่ไม่แฉะ หลักการเลี้ยงของโรสแมรี่ เรามาผสมวัสดุปลูกกัน นี่เทไปเลย อันนี้หินภูเขาไฟเบอร์กลางครับ ผมจะไม่ได้ใช้เล็กมากนะครับ เพอร์ไลท์ถุงนู้น สีขาว โอเค ใส่ไปเลย วันนี้มีผู้ช่วย อันนี้เป็น peat moss ครับ ผมจะใช้เป็น peat moss ผมจะไม่ได้ใช้ดินเลย peat moss น่าจะสัก2ถุง แล้วก็ vermiculite ลองคนสิ คนไปเพิ่มเพอร์ไลท์นิดนึง พวกนี้ไม่มีหลักตายตัวนะครับ เราเน้นที่บอกว่าเน้นโป่งไว้ก่อน safe ที่สุด โอเค แล้วก็ใส่สตั๊กเกอร์จีลงไปหน่อยครับ แล้วก็ใช้ออสโมโคสผสมลงไปเลย คลุกไปเลยครับ อย่าให้มันออกนอกกระบะนะ ผมก็จะมาเตรียมกระถางกันระหว่างนี้ เห็นไหมครับว่า ช่องเขาค่อนข้าง ขนาดใหญ่ ผมก็จะใช้เป็น หินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่รองก้นกระถางเลย ประมาณนี้ แล้วอันนี้เราจะไปรื้อกระถางกันนะครับ อันนี้ตอนหลังลืมบอกไว้พอสั่งมาเนี่ย เราต้องพักต้นไม้ไว้ก่อนนะครับ สัก 2-3 วันเซฟสุด เพราะว่าตอนต้นไม้เคลื่อนย้ายอ่ะ มีการขนส่งเขาจะค่อนข้างอ่อนแอหน่อย มาดูวัสดุปลูกที่ร้านเขาใช้ ประมาณนี้ผมจะไม่รื้อหมดนะ เพราะว่าเดาล่าเขากระทบกระเทือน นาโนตัก ดินใส่เลยครับ เอาอันใหญ่ อันใหญ่ไม่ดีกว่าเหรอ สีน้ำเงินอยู่ไหน ที่ตักสีน้ำเงินไปไหนวะ นู่น อยู่บน ไปหยิบตรงนู้น หรือว่าจริงๆอ่ะใส่ลงไปเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องรื้อวัสดุปลูกเดิมทิ้ง ถ้าจะ safe เลยนะ ลงไปเลยครับ ใส่ไปอีกลูก อีกนิดนึง อีกนิดนึงครับ โอเค พอแล้วครับ โอเค เราจะแค่นี้ก็ได้นะครับ แล้วก็รดน้ำหรือว่า ส่วนตัวผมจะใช้ หินภูเขาไฟโรยหน้าอีกทีหนึ่ง ให้ดูสวยงามหน่อย แล้วก็กันพวกเวลารดน้ำกันวัสดุปลูก กระเด็นทโนเทไปเลย เทแล้วค่อยเกลี่ย อีก แต่ว่าหมดถุงนั่นแหละ เกือบหมดถุงนั่นแหละ <laughs> สุดท้ายก็ต้องเทอยู่ดี ไม่หกสิ พอแล้ว ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะรดน้ำตอนเช้า อันนี้ผมยังไม่รดนะครับ ผมจะทิ้งไว้แบบนี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยรดน้ำ แต่ว่าจำเอาไว้ว่า โรสแมรี่นะครับ ชอบชื้นไม่ชอบแฉะ และชอบแดดจัด ค่อนข้างชอบแดดจัดเลย ชื้นไม่แฉะครับ เมื่อไหร่ที่เราเห็นเขาเหี่ยวๆแห้งๆนะ เขาไม่ได้แห้งนะ เขาไม่ได้ขาดน้ำ รากเขาจะเน่าครับ คือแฉะเกินไป ชื้นเกินไป เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ